สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ สวัสดียามเช้าๆค่ะ สลับสับเปลี่ยนเนาะดูผักดูไม้มงคลดูบอนสี หลายคลิปละ กลัวคุณผู้ชมเบื่อค่ะ ก็เลยพามาสวนมาชมสวนบ้างค่ะ ทุกปีที่ดินแถวนี้ก็จะหว่านผักเนาะหว่านผักฤดูหนาวเป็นผักกาดผักกวางตุ้งประมาณนี้ แต่ปีนี้ไม่ได้หว่านค่ะเนี่ยค่ะ เราก็ลงผลไม้ไว้ปีที่แล้วเนาะเขาก็เป็นทรงพุ่มแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงค่ะ คงจะเป็นกระเจี๊ยบแดงพันกำแพงแสนเนาะป้าบัวไม่รู้หรอกก็คือว่าไปซื้อเขามาต้มเนาะต้มแล้วก็เอาเม็ดไว้นะคะสวยมากๆแล้วก็ไม่เปรี้ยวมากค่ะเปรี้ยวกำลังดีเนาะไม่ได้เปรี้ยวโดโดเนาะเนี่ยค่ะต้นเดียวนี่จะดกแล้วก็จะใหญ่มากๆค่ะ อันนี้ยอดของเขาและลูกของเขาแบบนี้ค่ะ คาบลูกคาบใบแบบนี้เอาไปแกงปลาเนาะแกงแกงหัวปีแกงปลา จะอร่อยมากๆค่ะเนี่ย เพราะว่าเขาจะไม่เป็นเมือกมากเนี่ยอร่อยมากๆค่ะพ่อบ้านก็เข้ามาตัดหญ้าเนาะมาตัดหญ้ามาดูแลเพราะว่าหลังจากที่เท้าเขาหายเป็นแผลหายเขาก็เข้ามาเลยมาตัดหญ้ามาดูแลนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มาฉีดยาฉีดฮอร์โมนประมาณนี้แหละค่ะผู้ชายเขาทำได้เนาะป้าบัวทำไม่ได้ค่ะก็แค่ได้มาดูเฉยๆมะม่วงก็เริ่มแล้วค่ะนะเริ่มจะติดช่อแล้วสวนเรานี่เป็นสวนผสมผสานค่ะผลไม้ก็ปลูกผสมผสานกล้วยก็ผสมผสานคือทุกอย่างผสมผสานเราหวังไว้กินค่ะเหลือกินก็ขายแล้วก็หวังให้ลูกหลานได้มาเก็บกินแล้วก็ให้หลานได้วิ่งเล่นค่ะแต่นี่ก็ยังวิ่งเล่นไม่ได้เนาะรกมากๆมายามเช้าๆช่วงหน้าหนาวเนี่ยนกจะมาแล้วค่ะนกจะกลับมาละนกจะกลับมาเดี๋ยวนกขุนแผนก็จะมาค่ะมาเป็นสิบตัวนะคะประมาณนี้แหละค่ะกล้วยก็ปลูกไว้กินด้วยปลูกไว้เป็นร่มเงาด้วยค่ะปลูกไว้กินแล้วก็ปลูกไว้เป็นร่มเงาเนาะค่ะ เช้าแต่วันนี้ครึ้มค่ะ ครึ้มเนาะ เนี่ยค่ะด้านนี้ก็ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยเนี่ยค่ะ ที่ยังไม่ได้ตัดหญ้าก็จะเป็นลักษณะนี้แหละรกแบบนี้แหละค่ะแต่พ่อบ้านก็ตัดไป เยอะและเหลือแค่นี้แหละ ด้านนี้เป็นโซนมะเขือค่ะปลูกมะเขือ ก็ไถเรียบร้อยละจะซื้อถั่ว มาปลูกค่ะเป็นถั่วนั่งค่ะ ถั่วนั่งเนาะปลูก เป็นถั่ว ถั่วลันเตาประมาณนี้ค่ะ ทำงานคนเดียวทำงานไม่ทั่วถึงค่ะคุณผู้ชม อันนี้ทุเรียนสามปีสี่ปีแล้ว ยอดหัก นี่ค่ะ ตัดยอดแล้วค่ะ นี่ค่ะต้นประมาณนี้ทรงพุ่มสวยค่ะ ดูต้นนี้ก็ตัดยอดแล้ว เนี่ยค่ะ ทรงพุ่มสวยค่ะประมาณนี้ทรงพุ่มสวย ต้นประมาณนี้ต้น ทรงแบบนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ พอได้ค่ะ มาดูต้นทุเรียนปลูกปีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อต้นปีเนาะเนี่ยค่ะ เราก็คอยลุ้นกันไปค่ะว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเนาะผ่านหน้าฝนมาแล้วค่ะ ผ่านหน้าแล้งผ่านหน้าฝนมาแล้ว แล้วเราก็ดูแลต่อไปค่ะ ว่าเขาจะรอดให้เราไหม รุ่นนี้เอามาปลูก สิบต้นค่ะ เนี่ยค่ะต้นละหนึ่งร้อยเนาะเนี่ยค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนฝนตกหนักหนักแฉะมากๆเนี่ยค่ะ รอดมาแล้วแต่จะรอดต่อไปหรือเปล่า ปลูกกล้วยผสมผสานปลูกไว้พอได้กินค่ะ เหลือกินก็ขายค่ะ ขายบ้างกินบ้าง นะคะ ต้นน้อยหนาก็รอดเนาะนะคะน้อยหนาน้อยหนานี่จะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายค่ะนี่น้อยหนา นี่ค่ะทุเรียนนะคะ หนึ่งต้นเนาะ แบบทั้งรกทั้งฝนตกหนักค่ะ คิดว่าจะตายแล้ว นะคะ สวนรกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ที่นี่ดินที่นี่เวลาหน้าฝนก็จะแฉะแล้วก็ลมเละค่ะเวลาหน้าแล้งก็แล้งแข็งค่ะนี่ค่ะพ่อบ้านก็เลยมาขุดเนาะเอาท่อ ฝังลงไปแล้วก็น้ำใส่เนาะให้ใต้ดินมันชุ่มฉ่ำค่ะชุ่มเพราะว่าแถวนี้เวลาแล้งนี่จะแข็งมากเลย แห้งมากค่ะ เข้าไปดูวิธีดูแลต้นทุเรียนเล็กต้นทุเรียนใหญ่เนาะเราก็ดูแลได้ไม่ไม่เหมือนที่เขาบอกหรอกค่ะเราก็ ยังพอมีวิธีทำเพราะว่า เขาบอกนั่นแหละ ไปดูช่องของเขาเนาะ นะคะ ประมาณนี้แหละ ก็จากรกๆเนาะ ผักเป็ดญี่ปุ่นป้าบัวมาปลูกไว้ค่ะเนี่ยค่ะปลูกไว้เพราะว่า ข้างต้นทุเรียนนี้เราก็จะไม่ตัดหญ้าเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้มูซันคิงค่ะรอดตายจากหน้าฝนเนาะฝนตกหนักมากค่ะ แฉะมากที่นี่ดินจะแฉะมากๆดินลมแฉะ นะคะ มูซันคิงน้อยรอดตายแล้วค่ะ มูซานคิงน้อยเนี่ยค่ะซื้อมาสองต้นค่ะมาลองปลูกดูค่ะนะคะ อันนู้นก็เป็นมะละกอแขกดำรอดตายมาแล้วจากฝนตกหนักค่ะ ไปค่ะจะพาชมผลไม้ที่ลงไว้ปีที่เละปีนี้นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็น น้อยหนาหนัง ก็รอดตายมาแล้วเนาะ โซนนี้จะเป็นพริกค่ะพ่อบ้านก็เริ่มรื้อละรื้อ ราวที่เขามัดต้นพริกติดไว้ค่ะแบบว่ามันสูงเนาะพริกกะเหรี่ยงนี่สูงใหญ่มากก็เลยต้องใช้ราวมัดนั่นค่ะรื้อแล้วค่ะอันนี้ก็เป็น มะยงชิดไข่ไก่ค่ะนู่นค่ะดูเครือ ถั่วผี อันนี้เป็นกาแฟค่ะกาแฟแบบว่าไปอบรมไปประชุมอะไรเนี่ยเขาก็แจกมาเนาะก็มาปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียเนาะปลูกไว้ก่อนค่ะ อกล่องปีที่แล้วนี่ติดลูกค่ะ ปีเนี้ย <laughs> ป้าบัวขอโทษนะพูดแต่ปีที่แล้วนี่มันกำลังจะสิ้นปีปีนี้ติดลูกเนี่ยค่ะแต่ ปีหน้านี่จะติด เยอะหรือเปล่าค่ะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันจะสิ้นปีละ เพราะว่าทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยภายในปีนี้ทั้งนั้นเลยค่ะนี่อันนี้ปลูกปีที่แล้วค่ะเงาะค่ะ เงาะโรงเรียนเนี่ยค่ะ เงาะนี่จะโตเร็วมากๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะโตเร็วมากๆเลย ประมาณนี้ละ ต้นเงาะค่ะ เนี่ยค่ะ ปีนี้ไม่ได้ปลูกผักแต่ก็จะเข้ามาตัดหญ้าดูแลอันนี้เป็นกล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่ปลูกไว้เนาะเพื่อให้ความร่มรื่นแล้วก็ได้กินลูกด้วยค่ะ อันนี้เป็นหมอนทองค่ะ หมอนทอง นะคะ ทรงพุ่มสวย ทรงพุ่มดีค่ะ ถ้าประมาณนี้ก็จะดีค่ะนี่ นะคะ อันนี้เป็นทุเรียนสองปีค่ะทุเรียนสองปีประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะให้เขาทรงพุ่มประมาณนี้แล้ว เราก็ดูแลเข้าไปค่ะ พ่อบ้านก็เริ่มเข้ามาฉีดยาฉีดฮอร์โมนค่ะ ก็ วิธีดูแลต้นทุเรียนก็เข้าไปดูในช่องของคุณรณฤทธิ์ค่ะ คุณรณฤทธิ์เนาะเขาจะบอกทุกอย่างเลยบอกละเอียดบอกดีมากๆเข้าไปดูช่องของเขาประจำเลยค่ะ คุณรณฤทธิ์เนาะอยู่ชุมพร เนี่ยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมต้นนี้สวยค่ะ ตายบ้างรอดบ้าง เราก็ดูแลไปค่ะต้นไหนรอดเราก็ดูแลไป ต้นไหนตายเราก็ซื้อมาปลูกใหม่ เพราะว่าเราดูแลไม่เก่งดูแลไม่เป็นเนาะ เนี่ยค่ะ รอดบ้างตายบ้างก็ไม่เป็นไร ค่ะ คลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ